ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับพวกผมโรบอท Channel นะฮะ นี่อยู่ในเกม Agar นะ อ่านว่า Agar มั้งนะ น่าจะอ่านว่าอา อ่านว่า Agar นะ ก็จะมาเล่นนะเล่น ก็เกมนี้ก็ไม่เชิงสนุกแต่มันเล่นเพื่อเพื่อความเพลินๆนะ เล่นไปก็เพลินๆนี้แหละนะ อย่างแรกตั้งชื่อ ชื่ออะไรดีวะ อืมเอ่ะ คิดไม่ออกกูไม่มี เรียบร้อยกูไม่มีชื่ออะเย้กูไม่มีชื่อ มาแล้วเกมแดกจุดนะแดกไปเรื่อยๆนะ ก็เกมนี้ก็คล้ายๆก็ใช้แนวกับปลาใหญ่กินปลาเล็กกันเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย ไม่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  ไม่จะวิ่งไปหาทำไมเนี่ย สักครู่ฮะ ขอปิดไปนึง โอเค เพย์ต่อ ตึ๊ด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 มามามาสกอร์ยี่สิบห้าแล้ว ดูนะว่าผมจะตายไม่ตายนะ อืมอืม มามา ลุ้นกันไปนะ เกมแดกจุดนะ บอกแล้วเกมนี้ก็ไม่เชิงสนุกแต่มันเล่นเพื่อความเพลิดเพลินนะ เพลินดี อะไรเนี่ยตรงนี้มันพิมพ์ยังไงไป อืมเฮ้ยเฮ้ย แดกจุดเว้ย แดกแดกเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งใหญ่ชิบหายเฮ้ยอยากกินอยู่นะเว้ยเฮ้ยแม่งอันตรายพี่เฮ้ยทางนี้แม่งก็อันตราย แต่ตัวเล็กนี่ก็ดีหนึ่งคือเฮ้ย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 ไอ้เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยมันอยากกินกูแล้วไม่ไม่ไม่ ว่าคุณก็ยังเล่นใช้ได้เอ้ย คุณก็ยังเล่นใช้ได้อยู่นะถือว่าใช้ได้นะเตือเตือเตือเล่นไปเกมแดกจุดนะฮะ แดกจุด สักวันเราก็ต้องเป็น สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่นะฮะ นะเฮ้ยอย่าไปตรงนั้นนะไอ้เฮียโนเบลเลอร์แล้วตัวม่วงๆฮะรอแดกผมอยู่ฮะ สกอร์สกอร์หกสิบสี่นะฮะ บอกไว้ก่อนนะผมไม่น่าตั้งชื่อกวนตีนเลยนะถ้ามีคนไทยมารับรองผมโดนแดกแน่เลย อย่าตั้งชื่อกวนตีนนะไม่ แนะนำตั้งชื่อภาษาอังกฤษดีกว่านะ ชื่อไทยตั้งชื่อแบบนี้มันจะกวนตีนไหมนะ อืม อ่า ร้อยฮะ โอ้ตรงนี้อาหารเต็มเลยฮะมีจุดจุดมีจุดไอ้แดกเยอะเลยฮะ อืมไหลเข้าไปฮะตัวเราผมเริ่มใหญ่นะใหญ่มากตอนนี้ถือว่าใหญ่นะสำหรับการกินจุดไปเรื่อยๆเนี่ยบอกตัวนั้นตัวผอบเราฮะมันก็ไม่กล้ากินเราหรอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายนายเฮ้ย เฮ้ยกูตัวใหญ่กว่ามันนี่หว่าเฮ้ยมาเร็วเฮ้ยมาดิกูตัวใหญ่กว่ามึงไอสัตว์ เฮ้ยเฮ้ยจะกินได้แล้วเฮ้ย มันตัวใหญ่กว่ามันนะ โอ้โหตัวนี้ตัวพอๆกันนะถอยอะตัวพอๆกันแล้วเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มัน นะตัวใหญ่กว่าผมนิดหน่อยแต่มันก็ไม่กินผมช่างแม่งอะ ตอนนี้อย่าโดนนะตอนนี้ไม่ทันหลบแต่ถ้าตัวใหญ่มากแล้วโดนไอ้เหี้ยนี้ตัวเราก็จะแตกตัวแบบนี้นะไอ้ไอ้ฮัมเฮ้ยไอ้เหี้ย ไม่เฮ้ยไอ้สัตว์ไม่น่าไปโดนไปเลย อืมชื่ออะไรดีวะ มึงคิดไม่ออกอ่ะชื่ออะไรดีนะ อืมดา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  อ่ะผมมาชื่ออะไรชื่อนั้นแล้วกันนะ อ่ะ จี จี คิดไม่ออกฮะหมดหัว อ่ะ จี จี ง่ายๆเลย เฮ้ยใครชื่อก็อดซิลล่าวะ ก็อดซิลล่าเฮ้ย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 ไอสัตว์กูไวกว่ามึงเฮ้ยมึงแดกกูไม่ทันหรอกแบะ เฮ้ยมึงไอสัตว์มึงแดกกูเหรอมึงแดกกูไม่ทันหรอกฮ่า เฮ้ยว่าไงอ่ะไอเด็กมึงแดกกูไม่ทันหรอกไอ้เหี้ยนี่โอ้โห ไม่มีใครแดกผมทันนะยิ่งตัวเล็กยิ่งดีผมว่าไม่น่าจะกินอาหารนะผมไม่ค่อยอยากเล่นกินอาหารผมอยากไปยั่วยั่วโมโหคนมากกว่านะเฮ้ยมึงตามกูไม่ทันหรอกไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยฮ่า เฮ้ยมึงตามกูไม่ทันหรอกบอกไว้ ไอ้เฮียนี่สองตัวนี้มันเล็งผมนะ เฮ้ยไอ้เฮียนี่ก็ สีเขียวปึ๊ดเลย มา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  มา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  อันนี้ก็สี่นาทีกว่านะผมไม่อยากอัดไม่เกินสิบนาทีนะเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะคลิป เฮ้ย อืม อูยาเฮ้ยผมจะรอเฮ้ยมีใครกินแดกผมเลยอ่ะ โอเคนะมันตาถั่วก็ดีไปเฮ้ย เฮ้ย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 อย่างนี้ เผลอทำเมาส์เลื่อนนะครับ เกมนี้ก็มาเล่นกันได้คุณพิมพ์ตามคุณพิมพ์ใน Google แล้วพิมพ์ตามนี้ไปเลยนะนี่พิมพ์ตรงนี้ไปเลยฮะ Agar นะ กดเข้าไปอันแรกอะเนี่ยได้เลยเลยเลยผมว่าเข้ามั่วๆหรอกเฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่น่ากินว่ะเฮ้ยนายขอกินหน่อยเขาขอกินหน่อย ตามติดตูนะ วิญญาณยังตามติด แต่ไอ้นี้ แดกจุดยังตามติดนะฮะ แม่งเอ้ยมุกฝืดว่ะ เฮ้ยไอ้เชี่ยนี่แม่งใหญ่สัตว์เลย สกอร์ห้าสิบสามคะแนนนะผมกินไป เฮ้ยขอเอ้ยไอ้เหี้ยถอยด่วนนะถอยด่วนไอ้เหี้ยตัวใหญ่ชิบหาย เฮ้ยมันตัวใหญ่กับมันตัวใหญ่กว่าเรานะเราอย่าไปกินมานะ เฮ้ยทันฮะ แบบดิจิตอลนะฮะ อืมรับรองไม่ไม่มีใครกินผมได้นะเพราะผมค่อนข้างที่จะเทพนะเดี๋ยวโดนกินในกูไม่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 อ่าหักหลบทันนะเฮ้ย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 ลอดช่องนะลอดช่องเล็กๆไปได้ โอ้โหเฉียดตายในที่ชีวิตนะครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนี่มันดงเงี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยนายขอกินหน่อยไอ้นี่เพิ่งกดใหม่แน่เลย ขอกินหน่อย นายขอกินหน่อยในภาษาอะไรเนี่ย ขอกินหน่อย ไอเชี่ยโปรแกรมเพิ่งเฮ้ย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 ผมเพิ่ง เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ผมผมเพิ่ง render ผมเพิ่ง render วิดีโอไปนะ เฮ้ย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 นายโอ้โหเฮียนี่ขอกินหน่อยเฮ้ยเฮียมึงขอแดกหน่อยเฮ้ย ไม่ ไม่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  อือหือ เห็นเพื่อนเฮ้ย ผมว่าผมโดนล้อมแล้วล่ะ ไม่น่ารอดเลย เพื่อใครใครก็จ้องที่จะกินกูอย่างเดียวนะ อืมอืมอืมขึ้นบนฮะแล้วก็เลี้ยวซ้าย อย่าโดนกินได้นะฮะยำ จึ๊บอ่าแดกจุดเข้าไปฮะ <laughs> เพลินๆดีนะ ว่างๆก็มานัดนั่งกับผมเล่นได้นะ เฮ้ยไอ้นี่มันจะกินกูวะ ขึ้นนะฮะอืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแดกเขาขอแดกหน่อย อ่ะตัวพอบเรานะตัวนี้ อ่าเราแดกได้ปะเนี่ย อืม ผมตายเมื่อไหร่ผมก็หยุดเล่นเมื่อนั้นนะฮะ โอเคผมตายละอ่ะวันนี้สวัสดีครับเล่นเล่นเล่นหนุกๆนะฮะ